กลางค่ำคืนในผืนป่าดิบชื้น เสียงแผ่วหวิวที่แทบไม่ได้ยิน เริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สามารถทำให้หัวใจของมนุษย์เต้นแรงขึ้นในทันที มันคือเสียงจากการกระพือปีกของแมลงตัวเล็ก สามร้อยถึงหกร้อย ครั้งต่อวินาที มันคือเสียงที่น่ารำคาญที่สุดเมื่อได้ยิน มันคือเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดเพียงไม่กี่มิลลิเมตร แต่มีอำนาจกับความรู้สึกของเราอย่างมากมาย คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับยุง แมลงที่ใครๆต่างก็ยกให้เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของมนุษย์ทั่วโลก เจาะลึกบทบาทอันลึกลับของยุง ตั้งแต่การเป็นนักดูดเลือดและโรคที่มนุษย์หวาดกลัว ไปจนถึงการเป็นผู้ปิดทองหลังพระของระบบนิเวศที่เรามักมองข้าม คำถามหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติต้องการไขให้กระจ่างก็คือ หากโลกนี้ไม่มียุงเลยแม้แต่ตัวเดียว จะเกิดอะไรขึ้น โลกจะดีขึ้นเพราะไม่มีโรคร้ายที่มียุงเป็นพาหะ หรือในทางกลับกัน ระบบนิเวศที่ซับซ้อนจะพังทลายลงอย่างที่เราไม่ทันได้คาดคิดหรือไม่ สำหรับมนุษย์ ยุงไม่ใช่เพียงแมลงกวนใจที่มากัดตอนกลางคืนเท่านั้น แต่มันยังเป็นพาหะนำโรคร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นมาลาเรีย ไข้เลือดออก ไวรัสซิก้า ไข้เหลือง ชิคุนกุนยา และอีกหลายสิบโรคที่แต่ละปีมีผู้ติดเชื้อหลายสิบล้านคน และมีผู้เสียชีวิตหลายแสนคน ยุงตรวจจับก๊าซที่เราหายใจออกได้ในระยะไกล มันยังไวต่อกลิ่นเหงื่อ กรดแลคติก และความร้อนของร่างกาย ทำให้พวกมันหาตัวพวกเราเจอแม้ในความมืด มนุษย์รู้จักโรคมาลาเรียจากยุงมานานนับพันปี หลักฐานจากอียิปต์โบราณ บันทึกถึงโรคที่มีลักษณะคล้ายไข้จับสั่นตั้งแต่ สามพัน ปีก่อน องค์การอนามัยโลกเคยประเมินว่ายุงเป็นสัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดบนโลก มากกว่าฉลาม สิงโต หรือสัตว์นักล่าใด มนุษย์จึงสร้างภาพจำว่ายุงคือศัตรูร้ายที่ควรถูกกำจัดออกไป แต่ในขณะที่มนุษย์เกลียดยุงอย่างเข้ากระดูกดำ ธรรมชาติก็มีเหตุผลของมันที่เก็บรักษาแมลงตัวจิ๋วนี้เอาไว้ และบทบาทนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด ยุงมีบรรพบุรุษเก่าแก่ ย้อนกลับไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านปีในยุคไดโนเสาร์ ซากฟอสซิลยุงถูกพบในก้อนอำพันโบราณ โดยมีงวงยาวที่คล้ายกับยุงปัจจุบันอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งนี้บอกเราว่า ยุงเป็นผู้รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ที่อยู่คู่กับโลกมานานแสนนาน แต่ไม่ใช่ยุงทุกตัวที่จะดูดเลือด ยุงตัวผู้ทั้งหมดและยุงตัวเมียส่วนมากในหลายสายพันธุ์กินแต่น้ำหวานดอกไม้ ส่วนที่เรากลัวกันนักกันหนาเป็นเพียงยุงเพศเมียในบางชนิดที่ต้องการโปรตีนจากเลือดเพื่อผลิตไข่เท่านั้น นั่นหมายความว่า แก่นแท้ของยุงไม่ใช่นักฆ่า แต่เป็นผู้เสพน้ำหวานและผสมเกสร และนี่คือมุมมองที่พลิกความเข้าใจของเราไปโดยสิ้นเชิง สายพันธุ์ที่กัดคนมีเพียงประมาณ สองร้อย จากในกว่า สามพันห้าร้อย สายพันธุ์เท่านั้น แต่ก็เพียงพอต่อการสร้างความเสียหายมหาศาล แม้ผึ้ง ผีเสื้อ และแมลงภู่จะเป็นดาราดังในการผสมเกสรดอกไม้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยุงหลายชนิดก็มีบทบาทไม่แพ้กัน งานวิจัยพบว่า ยุงบางสายพันธุ์มีความสัมพันธ์กับพืชบางชนิดโดยเฉพาะ เช่น กล้วยไม้บางชนิดในเขตร้อน ที่อาศัยยุงเป็นตัวช่วยผสมเกสร หากยุงสูญพันธุ์ไป ดอกไม้เหล่านี้อาจไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อีกต่อไป ยุงจึงไม่ใช่เพียงนักล่าโลหิต แต่ยังเป็นผู้สานต่อชีวิตให้กับพืชพันธุ์ในระบบนิเวศ ลองจินตนาการถึงบึงน้ำขังในป่าอเมซอน หลังฝนตกหนัก ยุงนับล้านล้านตัวบินออกมาวางไข่พร้อมกัน ลูกน้ำยุงที่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำกลายเป็นอาหารสำคัญของปลาเล็ก กุ้งน้ำจืด และสัตว์น้ำชนิดอื่น เมื่อยุงโตขึ้น พวกมันถูกกินโดยนกกินแมลง ค้างคาว กบ และแมงมุม ยิ่งไปกว่านั้น ค้างคาวบางชนิดถึงกับพึ่งยุงเป็นอาหารหลักในบางฤดูกาล หากไม่มีแมลงตัวเล็กนี้ ห่วงโซ่อาหารทั้งระบบอาจสั่นสะเทือน และผู้ที่ได้รับผลกระทบที่สุดก็คือสัตว์นักล่าที่อยู่สูงกว่า ยุงไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะในฐานะอาหารหรือผู้ผสมเกสรเท่านั้น แต่ลูกน้ำยุงยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในน้ำ เศษใบไม้ และสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ถูกย่อยด้วยลูกน้ำ กลายเป็นสารอาหารหมุนเวียน คืนสู่ระบบห่วงโซ่อาหารของธรรมชาติ ในเชิงนิเวศวิทยา นี่คือบทบาทคนงานเก็บกวาด ที่คอยรักษาสมดุล ให้วงจรชีวิตหมุนเวียนต่อไป แม้ยุงจะมีบทบาทในเชิงบวก แต่มนุษย์ก็ยังคงเผชิญหน้ากับความร้ายแรงของมันอย่างต่อเนื่อง มาลาเรียคร่าชีวิตมนุษย์ไปมากกว่าสงครามใดในประวัติศาสตร์ โรคไข้เลือดออกคร่าชีวิตผู้คนทุกปีในเขตร้อน ขณะที่ไวรัสซิก้าสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับยุงจึงเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ในด้านหนึ่ง เราต้องการกำจัดมัน แต่อีกด้านหนึ่ง เราจำเป็นต้องยอมรับว่ามันมีบทบาทต่อโลกใบนี้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเคยตั้งคำถามว่า ถ้ายุงสูญพันธุ์ไป โลกจะดีขึ้นหรือไม่ คำตอบที่ได้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด บางสายพันธุ์ที่เป็นพาหะของโรคร้ายหายไป อาจช่วยชีวิตมนุษย์หลายล้านคน แต่การหายไปของยุงจะทิ้งช่องว่างอาหารขนาดใหญ่ในระบบนิเวศ ปลา กบ ค้างคาวและนกจำนวนมากอาจอดตาย พืชบางชนิดที่อาศัยยุงผสมเกสรอาจสูญพันธุ์ไปพร้อมกัน การระบาดของไข้เลือดออกในประเทศไทยเกิดขึ้นในกรุงเทพและนนทบุรี เด็กหลายร้อยคนมีอาการไข้สูง จุดเลือดออกทั่วตัว และบางรายเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ตอนนั้นแพทย์ไทยยังไม่รู้จักไข้เลือดออกเดงกู Dengue Hemorrhagic Fever จนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เข้ามาสำรวจและยืนยันว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่พบโรคไข้เลือดออกในรูปแบบรุนแรง หรือ Severe Dengue ตั้งแต่นั้น กรุงเทพ หนึ่งเก้าห้าแปด จึงกลายเป็นหลักหมุดประวัติศาสตร์สาธารณสุขโลก ทศวรรษ สองห้าสองศูนย์ ถึง สองห้าสามศูนย์ ไทยเข้าสู่การระบาดแบบวนเรือซ้ำทุก สองถึงสาม ปี เนื่องจากเชื้อไวรัสเดงกูมี สี่ สายพันธุ์ เด็กที่เคยติดเชื้อสายพันธุ์หนึ่ง เมื่อติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ จะมีโอกาสเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงมากขึ้น มีผู้ป่วยทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย และเสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน ราย นี่คือช่วงเวลาที่คนไทยเริ่มตระหนักว่า ไข้เลือดออกไม่ใช่แค่โรคชั่วคราว แต่มันจะอยู่กับประเทศไปตลอด ในปัจจุบันหลายประเทศเช่นในบราซิล จีน และอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีการระบาดของโรคติดต่อที่มียุงเป็นพาหะมากที่สุดในโลก ได้จัดให้การมีส่วนร่วมของชุมชนแก้ปัญหาการระบาดของโรคอย่างจริงจัง เช่น การกำจัดแหล่งน้ำขัง ลดการขยายพันธุ์ของยุง สร้างผลลัพธ์ได้จริงในหลายพื้นที่ ท้ายที่สุดแล้ว ยุงอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ศัตรู แต่พวกมันคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นความจริงข้อใหญ่ ธรรมชาติไม่เคยสร้างสิ่งใดมาโดยไร้ค่า แม้จะสร้างความเจ็บป่วยและความตาย แต่มันก็ยังมีบทบาทในการหล่อเลี้ยงชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้ด้วย เสียงหึ่งๆของยุงในยามค่ำคืน อาจเป็นสิ่งที่เราอยากปัดให้พ้นไป แต่เบื้องหลังเสียงเล็กๆนั้น คือเรื่องราวของวิวัฒนาการนับร้อยล้านปี เป็นบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหาร และเป็นเครื่องเตือนใจว่า มนุษย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล โลกที่ไร้ยุงกัดไม่ใช่โลกที่งดงามอย่างที่เราคิด แต่คือโลกที่สูญเสียเสาหลักเล็กๆ ที่ค้ำจุนความหลากหลายทางชีวภาพเอาไว้ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ